เปิดภาพล่าสุดน้องอันดา อดีตดาราเด็กอวดลุคโตเป็นสาวสวยไม่แพ้ “เบลล่า” เป็นอีกคนที่ต้องบอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับน้องอันดา หรือกุลธีรายอดช่าง เด็กสาวที่ได้แจ้งเกิดจากบทบาทน้องเมย์ในละครเรื่องพรพรหมอลเวงเมื่อสิบปีก่อน โดยแสดงร่วมกับพระเอกนางเอกตัวท็อปของช่องอย่างเบลล่ารานีบอยปกรณ์ และในปัจจุบันน้องอันดานั้นก็ยังมีงานละครให้เราได้เห็นหน้าค่าตากันอยู่บ้าง จนเธอนั้นขึ้นแท่นเป็นดาราเด็กที่ฉายแววอนาคตไกลอีกคนหนึ่งในวงการบันเทิงไทยก่อนที่น้องอันดา จะมีผลงานตามมาเรื่อยๆ โดยเธอนั้นมักจะอัปเดตชีวิตปัจจุบันและผลงานผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่เสมอ และล่าสุดต้องบอกว่าเวลาผ่านไปไวมากเมื่อน้องอันดา อดีตดาราเด็กอวดลุควัยใสหลังอวดลุคโตเป็นสาว สวยไม่แพ้ “เบลล่า รานี” โดยงานนี้น้องอันดา เธอนั้นจะน่ารักขนาดไหนเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ